แอนทองประสม ประกาศออกสื่อเกลียดเจมส์จิเพราะเหตุผลนี้ ชวนกันไปวิ่งมาราธอนไกลถึงประเทศญี่ปุ่นสำหรับแอนทองประสมกับพระเอกร่วมช่องเจมส์จิรายุ ที่ล่าสุดแอนได้ออกมาเปิดเผยว่า เอาจริงๆ ตอนแรกไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะวิ่งจบ ตอนที่เจมส์ชวนว่าไปวิ่งกันไหมที่ฟูจิมาราธอน เราก็เลยโอเค เพราะอยากไปเห็นใบไม้เปลี่ยนสี มันคงจะสวย เรากะจะไปแค่ทำคอนเทนต์ เจมส์บอกอีกว่าไปทั้งทีก็อยากให้มันเสียหน้า ลงระยะ 42 กิโลไปเลย เราก็ตามนั้นแต่ก็คิดอยู่ในใจแล้วว่าเราไม่จบแน่นอน และเราก็จะปล่อยให้เขาวิ่งไป แล้วเราก็ถ่ายรูป แต่พอถึงเวลาเอาจริงๆ เขาก็ลากแอนไปจนจบ เชื่อไหมว่าการวิ่งครั้งนี้แอนเกลียดเจมไปเลย รู้สึกโกรธมากชวนมาทำไมเนี่ย คือมันหลายความรู้สึกมาก ตอนแรกก็สนุกดีแล้วที่มา อากาศดี แต่พอวิ่งไปสัก 18 กิโล มันยังไม่ถึงครึ่งทาง ความท้อแท้และความปวดร้าวมันก็เข้ามา แต่พอท้ายที่สุดเอาวะกัดฟัน เพราะว่าเราวิ่งเก็บเวลาได้ดีแล้ว 12 กิโล สุดท้ายเลยกลายเป็นว่าวิ่งชิวๆ มีความสุขกับการวิ่งมากขึ้น หลังจากวิ่งครั้งนี้ก็ทำให้แอนรู้ว่าเราสามารถบังคับจิตใจตัวเราได้ ให้อดทนกับอะไรได้อีก ยังไม่ถึงเส้นชัยเราก็ยังหยุดไม่ได้ เลยทำให้เรารู้จักตัวเองว่ายังสามารถกลั้นได้อีก แต่ก็ไม่ใช่กิจกรรมที่เราจะทำได้บ่อยๆนะคะ แต่ก็สนุก ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ประหลาดไม่เคยเจอในชีวิต เหรียญที่ได้มาเก็บเอาไว้ที่บ้านอย่างดี เอาไว้โมได้ ตอนนี้ก็เดินเชิดมาก เราไม่ใช่มนุษย์ปกติ เราผ่านฟูลมาราธอนมาแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ